คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อใหญ่ซื้อบ่ถือซื่อๆ
งวดก่อนพ่อใหญ่ซื้อเจ็ดหนึ่งก็ซื้อต้าน
มันมันบ่เคลื่อน เออไปซื้อสลับบนรางอันเนี่ย
ซื้อ ซื้อ
<laughs> แต่ว่าสี่งวดเนาะบ่ถืองวดนี่โอ้ย
ซื้อ ซื้อเจ็ดหนึ่งลางซื้อหนึ่งเจ็ดบนเนาะงวดก่อนนี่เนาะ
อืม
อืม
บัดงวดนี้บัดซื้อเจ็ดสองลางซื้อสามแปดบน ก็เลยบ่ได้
ฝันว่าเฮือนเฮือนหลังนี้เนาะชุดอันอันอันเจ็ดสองอันน่ะเรียกบ้านว่าเจ็ดสอง
จ้ะ
ครับ
ฝันขึ้นไปถึงเฮือน มีปืนแก๊ปตำรวจมาถามว่าเอาปืนไปยังพ่อใหญ่ว่าซั่นโอ้ยปืนไว้รักษาสิ่งรักษาของว่าซั่นก็เว้าไปเว้ามาบาดนี้ปืนนั่นมันมันบ่ได้ยิงมันแตกไง
เออ มันลันเอง
มันลั่นเองขันขึ้นฟ้ามันสิถือคนเอาลงล่างนะ
อ่า เลย เลย
พ่อใหญ่เลยคิดว่าลาง
เลยหันปากกระบอกลงราง
อืม อืมมันก็บอกลงล่าง
มันก็เลยเป็นเลขรางเนาะ
คุ้ยแบบเต็มตารางเฮือนดิ
อืม
ไว้พอสิซื้อล่างกับคุ้ย
อืม
คุ้ยเต็มตารางเฮือน
เลยคิดว่าเป็นเลขลาง
เอิ้นนั่งนี่เพิ่นว่าเรียกบ้านตัวใดก็เจ็ดสองเพิ่นว่า
อืม
เรียกบ้านเจ็ดสอง
บ้านตะคำบ้านตะคูนเลยเนาะ
อืมฝันขึ้นเดียวพร้อมกันสองหลังเลย
อ
งวดว่าหั่น
ืม
อืมปัน
เอออันนี้ก็ว่าโอ้ยมันสูงโพดยับลงแน่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยเว้ากันอยู่แก้กันพันพังเนาะเออมันก็ว่าสามแปด
เออวันเลขที่สามเก้าเนาะเขาบอกให้ยับหลังคาลงจักหน่อยพ่อใหญ่เลยว่ายับลงกับสามแปดกับสามเจ็ดนั่นแหล้วหนูบัดบ่มักนึกว่ามันออกแล้วสามแปดสามเจ็ด
เออเว้ากันคักกว่านั้นดิ
ถ้าแม่นตอนนั้นได้ได้
แต่มันเอา
เออ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ลงคลิปเดียวกันเขาทั้งบนทั้งล่าง
บัดที่นี่นั่น
เนาะ มันออกมาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าตาสลับบ่ถือ
มอง มองสำคัญมันนั่นว่ามันออกแล้วข้างล่างแปดสาม
เนาะ
อืม
มันสิออกข้างบนก็ได้ว่ามันเลขสามเก้ามันบนมันบ่ล่ะ
ครับ
มันอยู่บนก็เรียกว่าป้ามันลดลงสามแปดเมียนทักข้างบน
อืม
สามแปดตัวว่ามันออกแล้วข้างล่าง
<laughs> ก็ย้อนมันออกล่างก้อนนี่แหละแปดสามที
โอ้ยคันบอกก่อนที่โอ้ยมันก็คือว่าน่ะ
ก็ได้ซื้อเอ็มร้อยอีหลีแล้วบัดนี้ติ
เพราะว่า
ไปซื้อเอ็มร้อยไปแต่ว่างวดนี้บ่ได้ไปซื้อเอ็มร้อยแก่ผู้ใดเนาะ
เออ เมื่อก่อนซื้อแล้ว
อืมซื้อเอ็มร้อยแก่หมู่เพิ่นมา
ซื้อแจกซื้อยาสูบแล้วเมื่อไปเบิ่งดูหัวคุ้ยแม่
งวดใดเขาเจ้าก็ซาตัวเขาเจ้าก็ซาว่าตัวใหญ่ถือเลขหลายเนาะ
สิบเจ็ด เออซาคักอีหลีภาษาเท่าเดี๋ยวนี้แหละ
อ่า
บัดงวด
เรียกว่ากับเขาคุ้งว่า แต่ว่าเอาไว้ผิดบ่อง
เดี๋ยวพ่อใหญ่ฝันพ่อใหญ่ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ใดนั่นล่ะถ้าเลขถือก็มันจังสิซาว่าพ่อใหญ่ได้เงิน
เขาตรงๆพร้อมเนาะ
แต่ว่าแต่คุณมันนี่บ่รู้จักเด้
หลาย
ครับ
คุณมันนี่บ่รู้จักลูกหลานมาไทยทำนี่ว่ามาหยังไปอื่นมาหยัง
อืม
ถามมาหยังก็เจ้าบ่รู้จักเลยเด้นี่ ว่าบ่บ่บ่บอกเลยบ่บอกเขาเจ้า
พ่อใหญ่บอกเขาเจ้าว่าได้
มีแต่บอกว่าเขาเจ้ามาถ่ายไปสิแสดงหนังอะไรว่าจั่งซี้ ตัวเขา
ให้แต่คนมาถามแสดงหนังเรื่องใด แล้วกลุ่มอื่นรู้จักอยู่บ่
คุมคุมอื่นเขาว่าถึงแหละซุมเขาจะกลับแก้ความฝันเป็นเขาฟังก็เขาสิจักตั้งแต่กลางบ้านขึ้นขึ้น
อ๋อเขาเขาเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งในช่อง
บ่
อืมเขาเจ้าบ่ได้ติดตาม
มีตั้งแต่ซุมพระตัวซุมพระบ้านปอกปะโอได้ซ่องลูกไปเฮือนนี่ก็เห็นได้เบิ่งอยู่ในซ่องอยู่พุ่น
กรุงเทพ
อยู่เทียบก็เห็นดิก็สาขึ้นมาถามอยู่
อืม
อยากหัวเนาะ
แถวๆมื้อนี้แล้วก็ว่าคันผู้ใดบ่สนใจก็เลยบ่บอกไปเลยแล้วไปเลยเสียไปเลยคันหามื้อนั้นไปเขาสิว่าเฮาเนาะ
ครับ
จ้า
อืมเขาสิว่าเฮาเฮาก็คันผู้ใดบ่สนใจคันถ้าผู้ใดสนใจเฮาก็จังจังบอกนะ
ก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะคุณตาเนาะ
อืมบ่มีประเด็น
พระบ้านน้องโอเขาเจ้าเบิ่ง
คนก็ย้านมันถึงเฮาก็ย้านมันบ่ถูกก็บ่
เออ ก็ย้านบ่ถือ
บ่กล้าเว้าเต็มปากเต็มคำว่ามันสิมาเนาะมันสิออก แต่ว่ามันก็ผัดมาแล้วบัดนี้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ถ้าผมมาตามอยู่นี่ ตามงวดแรกกับเขางวดสองงวดสามมากับเขางวดที่สี่ยังมาเขาอีกทั้งบนทั้งล่างอยู่
เนาะเขาว่าไงเนาะ
เออเข้ามาตลอด
เลขเรามันบ่หลายโตเดะเลขพ่อใหญ่แหม
บ่บ่หลายตัวคือเลขผู้อื่นดิ
บนกับตัวหนึ่งล่างกับตัวหนึ่งรวดเนาะ
บ่หลายตัวคือเลขผู้อื่น
เมื่อห่างกับเจ็ดสองกับกับสามแปดเท่านั้น
คัน คันบ่
งวดนั้นงวดที่เราฝันเกี่ยวเรือนหนูนั่นสามโตเลยดิ
นั่นแล้วสามตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งอืม
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดมันออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ
เป็น
ห่างบ่ได้มาตามพ่อใหญ่โค้งสุดท้ายเป็นตาเสียดายคักงวดอ่ะ
อืม
มื้อมื้อนั้น
เพิ่นฝันแต่วันที่สามสิบ
สามสิบแล้วไปฉีดยาวัคซีน
ปกติเราต้องมาตามโค้งสุดท้ายเนาะบ่ได้มาตามแล้วค่ะแม่นตามงวดนั้นโอ้ยสามโตเลยนะ
ต้องตามโค้งสุดท้าย
ฉีดยาวัคซีน
ครับ
บ้านกุโดน
แต่พุ่นมาก็ต้องมาตามเราโค้ง
ก็เลยมันก็ฉีดยามาก็เลยใจบ่ดีเนาะก็คิดว่าย้านเป็นอันนั้นอันนี้แล้วว่าใจบ่ดีบัดนี้ว่าฝันแต่ว่าฝันเกี่ยวเงินนั่นแหละเงินหลังบักใหญ่สูงแดงจึงครึ่งเห็นนี่เอาคักเลยเนาะคิดว่า
อืม
<laughs> คิดว่าเอาคักกันเนาะว่า
ก็เข้าคักยุ่นแล้ว แต่ว่าเอาไปไว้ผิดมอง
บ้านชั้นเดียวเนาะ
อืม
กลายเป็น
ก็เอาบนมาไว้ล่างเอาล่างขึ้นไปไว้บนใช่ไหม
หลังบักใหญ่สูง
แต่ว่าก็มันก็แนวทุนบ่มีเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ใครอยู่กันอันงวดได้สี่หมื่นคนก็ถือหลายเด้คนก็บ่ขายหลายเนาะขายตัว กับบอกก็เจ้าไอ้เด้คันถือตัวมากเอ้ยนี่ไอ้เลขชอบตัวนี้ไปถืออีหลีไหม <laughs> จุ่มกันซื้อน้ำไหม
อ่า
เงินเนาะอายุแปดสิบกว่าค่ะ
จำได้สันนิษฐานเนี่ย
เออจำได้เบิด
ตั้งแต่ผมนี่จำบ่ได้ฝันทุกคืนเจ้าฝันว่าไงจำบ่ได้จักอย่าง
เจ้าเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะเจ้าแม่ พ่อใหญ่เราบ่ได้เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะพ่อใหญ่เราจำได้เบิด
ลุกขึ้นมานี่มันนั่ง ทบทวนอยู่อ้าว
เมาเหล้าซะบัด
ทบทวนไปทบทวนมาก็จางหายไปเลยจื้อบ่ได้จำบ่ได้จักอย่างเลยเพียงสั้นไง เอาคือเปลี่ยนจังสั้นวะ แต่ว่าผู้เฒ่าฝันผัดจำได้เมิดนี่แหม่แปลกมึงนี่นะ
จำแม่นเนาะ
ฝันมาฝันแม่นพร้อมสี่งวดซ้อนละงวดนี่งวดที่ห้าที่ฟาดเพิ่นยุ่นแล้ว
สิว่า
อันใดก็เลยเฮ้ยเอาเบิ่งกันนะ
อ๋อบ่บ่ทันได้นี่ดอกมือโค้งพุ่น
อัน
เออก็เอามาเป็นอันนี้ไว้
หาเราฝันเหี่ยวหลังใดเพิ่นนำเลย
อันอัน
อ่า
เขาวิ่งอะไรจะได้
โอ้ยหนูลืมสมุด เจ็ด เจ็ดสองสี่ กับสามสี่
อันนี้เป็นเลขของคุณตายุ่นนะครับเด้อ เป็นเลขของคุณตายุ่นนะครับเพิ่นฝันเที่ยวนี้แต่ว่าบ่ได้ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ เกี่ยวกับว่าคนเคยอยู่บ้านนี่แล้วเพิ่นย้ายบ้านไปอยู่ทางอื่นแต่ว่าเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะนะครับคุณตาฝันเห็นว่าเพิ่นกลับขึ้นมานะครับคุณตาย่านมาออกแบบนี้นะครับ อายุคนนี่ประมาณสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้านะครับ ความสามแปดซะเที่ยวเนี่ย แปดกับสามมันมาสองเทื่อแล้ว เพิ่นเรียกว่าสามเจ็ดกับสามเก้านะครับ อ่า ผู้หญิงตายแล้วนี่จะเป็นสี่ศูนย์นะครับคันเลขตัวเก้าสิกลับขึ้นมาเพิ่นมั่นใจว่า อาจจะเป็นเก้าศูนย์นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไปเถอะเบิ้งนะครับเด้อ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
จะได้ก็เลยจะมี
เจ็ดสองสี่นั่นอ้ายเนาะ เด็กละวี่มา
แม่น
เจ็ดสองสี่กับสามสี่พ่อใหญ่แต่ว่าก็บ่ทันได้นั่นเด้มื้อสุดท้ายเพิ่นให้ไปตามเพราะว่าเพิ่นว่าเคยเป็นน่ะ
บ่บ่ทันได้การันตี เอาโค้งสุดท้ายคือกันนะคุณตาอืม
ส่วนมากปู่ปู่เพิ่นสิไปเปลี่ยนตัวเลขเช้ามื้อเลขออกกันน่ะพ่อใหญ่ยังโทรไปถามหลานแต่ว่าหลานสิมาอีกอยู่
อืม
อืมอืม
ยังโทรไปถามมื้อเลขอันหมู่บ่าแววก็ถืออยู่เด้อพอมื้อเลขออก ลุงพันธุ์เพิ่นให้บ่าแววโทรไปหาหนูว่าเลข ลูกเขยยายเหรียญตัวใดหนูก็บอก
ถือจะน้ำมีแล้วเจ็ดสอง
เพิ่นถือหลายปานใด
สามสิบบาท
โอ้ย <laughs> โทรไปถามยังดีบอกเลขป้าก็น่ะเลขลูกเขยยายเหรียญตัวใด สองเจ็ดกับอันศูนย์เจ็ดเก้าเท่านั้นแล้วได้ยินแต่เสียงลุงเพิ่นว่า เว้ากันเพิ่นก็สิซื้อว่าเพิ่นสิถือหลายถือส่ำนั้น แต่ว่าหนูบ่ทันได้ไปบ้านนั้นนี่อยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีบ่อ้ายเฮาย่างไปจักคราวบ่
ไปอยู่ปะ
บ้านพญานาคบ่
ไปอยู่ปะ
บ่ไปกับเมียเพราะว่าหนูสิมาถามเอาแต่ตัวเลข
อืม มันค่ำแล้ว
มันค่ำแล้วก็เมีย
อืม
พอมื้ออื่นว่ามันสิมาอยู่มาถามเอาแต่ตัวเลข
เออตัวกับมามื้ออื่นมาช่วงเช้าช่วงหยัง
บ่คันเขาเจ้าเฮ็ดพิธีเขาเจ้าเฮ็ดมื้อนี้แต่ว่าคือหนูบ่ไปหนูก็สิไปถาม
อยู่
จ้า หั้นล่ะเว้าให้ปู่อั่นผันฟังนำแหน่
อืม เออ
ว่า เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาให้ให้ปันกันผู้ละครึ่งนั่นล่ะให้พ่อใหญ่ไว้ใช้นำสามร้อยห้าสิบแล้วพ่อใหญ่ก็เอาไปฝากนั่นล่ะสร้างศาลาการประเรียนสามร้อยห้าสิบเพราะว่าหลานบ่อยากออกไปหาเพิ่นอีกแม้ว่าสิไปมื้อโค้งสุดท้ายมื้อเดียวแหม
เออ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 เฮาเข้าใจอยู่
พ่อใหญ่เข้าใจเด้อเนาะ แต่ว่าคนที่เพิ่นฝากมาเพิ่นก็ให้ถ่ายเป็นคลิปไปให้เพิ่นเบิ่งนำแหมค่ะเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นพุ่นเด้อ
เฮา เฮาเฮา เฮาเฮาเฮาก็เว้าอั่น
ค่ะ
เฮาก็เว้าในใน
ในคลิปแล้ว
ใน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 ศีลธรรมเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมเฮาก็เว้าในความเป็นธรรมบ่บ่เป็นหยังดอกเฮาบ่ได้ว่า
ค่ะ
คือว่าสิมาคุณมาพี่ซั่นฮอด สิเฮาได้เว้าสัญญาไว้แล้วก็คุณละ
แม่นเพราะว่าบอกปู่เพิ่นแล้วว่าสิไปพุ่นเนาะวันที่ยี่สิบเก้า
อืมความเป็นธรรม อืม
สามสิบพุ่นจั่งสิไป ก็เลยว่าฝากตาไปก็มีค่าเท่าเก่า
จัง อืม ก็จังมาตามโค้งสุดท้ายอีกถึง คุณตาถึงปู่เพิ่นนำ
แม่นแม่น
อืม พี่น้องจังสิโชคดีนะเว้า
เออ
แม่น
อืมอืม
ง่ายๆกับมือสุดท้ายนะมือมันคักนะนะ
พุ่นละพุ่นละ มองสุดท้ายพร้อมกันพุ่นละ
ครับ
อืม
แม่น
เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันกับมาแวบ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 ไปได้เลยเทียเดียวรอบเดียวนะครับ
พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ไปไสเนาะก็นั่งอยู่นี่เนาะ
อ่า บ่บ่อยู่นี่ก็ออกไปวัด
อืม
อืม
คันบ่เฮาบ่เห็นแท้ๆเฮาโทรหาเพิ่นเพิ่นก็ง่ายกะดอกเนาะ
<laughs> อ่า อืม
คันเฮาบ่อยากมาเรือนเฮาก็โทรไปไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่อยู่วัดก็ได้เนาะสัมภาษณ์